ครับตอนนี้นะครับนักโคมลอยยังลอยต่อเนื่องนะครับ ถ้าใครดูบนท้องฟ้านะครับ จะเห็นนะครับ มีความสวยงามมากเลยนะตอนนี้นะครับ นะเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งนะครับ ของพวกเราของพวกเราทุกคนนะครับ